Mirage Audio OCU.
สวัสดีครับนะฮะเห็นเปิดท้ายรถ กับระบบฟูๆแบบนี้ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ ถือว่าคันนี้เป็นงาน full ก่อนปีใหม่นั่นเองนะก็คือทำงาน Sound Aluminium นะครับ เล่นไฟนะฮะทำแผงด้านหลังใหม่หมดเลยนะฮะในระบบเนี่ยดูได้เลยนะฮะเป็น sub Mercury 8010 คู่หนึ่งเลยนะครับทำตู้แบรนด์พาร์นะครับเพราะว่าแอมเป็น Mercury นะครับส่วนลำโพงด้านหน้าเนี่ยเป็น FX นะฮะเน้นฟังสบายๆด้านหลังก็เป็นแยกชิ้นเหมือนกันเป็น PS คันนี้หัวใจหลักสำคัญก็คือ processor ของ Ground Zero นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปชมงานติดตั้งกันดีกว่าครับ โอเคครับผม ตอนนี้รถ Isuzu D-Max คันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับงาน Sound Aluminium นะครับสไตล์ Mirage Audio นั่นเองนะครับถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของทางร้านเลยนะครับ กับงาน Sound Aluminium นะฮะ นี่ครับงานฝีมือแบบนี้นะครับ แล้วบวกกับระบบเสียงที่ดีแบบนี้ คุณภาพเสียงที่ได้บอกเลยว่าต้องที่ Mirage Audio ที่เดียวนะฮะ คันนี้เป็น sub 10 นิ้วนะครับ Mercury 8010 นะฮะ ตู้เป็นแบรนด์พาร์ทนะครับทำงาน sound ด้านหลังนะครับ Power Amp 2 ตัวมี processor นะครับ คันนี้ปรับจูนเสียงด้วย processor นะครับของ Ground Zero คือหัวใจสำคัญของคันนี้เลยนะฮะ นี่ครับ ในส่วนของเบสไม่ต้องห่วงนะครับเบสนี่เหลือเฟือนะครับถ้าฟังอย่างนอกรถนี่สบายๆนะครับลำโพงเป็น Focal นะฮะ คู่หน้าเป็น3ทางนะครับ ไม่ใช่สิคู่หน้าเป็น2ทางนะครับ ตัว FX นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้เป็น processor นะครับ ทำแผงแอมด้านหลังนะฮะ tweeter เนี่ยคู่หลังอยู่ตรงนี้นะครับลำโพงเข้าช่องนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวลองเร่งเบส นี่ครับ ชุดนี้เลยนะครับ sub คู่แอม2ตัวนะครับพี่ processor นะครับ แต่คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยบอกกันเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ จะฟังเพราะในรถก็ได้นะครับ เราปรับจูนให้ทั้งฟังเพราะในรถแล้วฟังมันนอกรถนะครับเนี่ยฮะ โอ้โห สุดยอดมากๆครับคันนี้ สำหรับคนชอบแนวมันแนวแรงๆนะฮะ ใครว่าฟอร์คอฟังมันๆไม่ได้บอกได้เลยได้ทุกแนวนะฮะอยู่ที่การติดตั้งและการปรับจูนครับ คุณภาพเสียงที่ดีแบบนี้ต้องที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะฮะ
Can I take a cab to work?
อันนี้ผมเปิดผ่าน
Should I go shopping?
มือถือนะ ครับ YouTube นะฮะ
Can I afford the petrol? I could take a cab home later.
แต่ว่าคุณภาพ เสียงที่ได้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ
I could get a new pair of shoes.
I could go for a road trip with that.
ในส่วนของหน้าตาโปรเซอร์นะครับ มีรีโมทนะครับ ปรับเปลี่ยนไฟได้นะฮะ นี่ครับ ความเจ๋งนะฮะ โอ้โหเป็นไง กระหึ่มมากครับบอกเลย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจบเพียงนี้นะครับ ฝากไว้นะสำหรับคนที่ชอบนะครับ แนวมันมาแรงๆ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเนี่ยเราทำหมดเนี่ยอยากได้งานแบบไหนนะครับ งานตู้งานดีไซน์นะครับ แวะเวียนเข้ามาเลยได้ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เรื่องการปรับจูนไม่ต้องห่วงเราขึ้นชื่อเรื่องฝีมือการจูนเสียงอยู่แล้วนะครับ ได้ทั้งฟังเพราะฟังมันนะครับแวะกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลาไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ คราวหน้าครับ สวัสดีครับ